คิดว่าที่นี่มีคนไหมเพราะมันกลัวพวกเรา
มีคนไหมไม่รู้แต่แค่มีคุณก็พอครับ
อุ้ยจะจีบเหรอพูดอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ครับไม่ได้จีบครับ
หรือว่าจะจีบ ถ้าจะจีบก็บอกว่าต้องรอก่อนพอดีคิวเยอะ
จริงเหรอ
ไม่จริงแค่เธอบอกจีบเราก็พร้อมจะไปบ้านเธอ
คนหรือร้านหมูกระทะครับเนี่ย แล้วแล้วแล้วคุณว่างเล่นกับผมไหมครับสักห้าสิบตา
ให้ร้อยตาเลย
<laughs>
จะมีผมด้วย
เอ้ยมันกระเด้ากันใหญ่เลยครับน่ะถ้าเต้นใหม่
เอ้ย <laughs> มันคือท่าดีดกีตาร์หรือเปล่า
จริงเหรอเอาไม่ใช่กระเด้าเหรอ
ไม่ไม่ใช่
อ๋อเออใช่ว่ะเออใช่ผมไม่เห็นกีตาร์ไง
โอ้ เขายกข้าไงยกข้าแล้วก็ทำดีมันกีตาร์ไง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
คิดว่าที่นี่มีคนไหมเพราะมันกลัวพวกเรา
มีคนไหมไม่รู้แต่แค่มีคุณก็พอครับ
อุ้ยจะจีบเหรอพูดอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ครับไม่ได้จีบครับ
หรือว่าจะจีบ ถ้าจะจีบก็บอกว่าต้องรอก่อนพอดีคิวเยอะ
จริงเหรอ
ไม่จริงแค่เธอบอกจีบเราก็พร้อมจะไปบ้านเธอ
คนหรือร้านหมูกระทะครับเนี่ย ต้องเอาคิวด้วยเหรอ
อย่า
เอาจริงนะครับ
เฮ้ย ไม่มีคนเพื่อนยิงคนนั่นตายหรือยัง
แม่ผมลองยิงเป้าดูนะอ๋อแม่นดีเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย เมื่อกี้มันขึ้นจุดอยู่นะ ตายแล้วมั้ง
ช่วยด้วยครับพี่ครับ
มันกี่ตัวหรอ
มันตัวเดียวครับแต่ว่าผมตัวมองอยู่
ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
มันอยู่ในบ้านครับ ไม่ยากนะครับก็ผมรักกักอะไรเงี้ยครับ
เอ้ยเอ้ยมีคนค่ะ
ไม่ยากนะ มันมีคนละครับ
คุณ คุณฟูค่ะฟูฟงอะไรเนี่ย
ชื่อฝงครับอย่า ชื่อผมชื่อฝงครับไม่ใช่ฟู่ครับไม่ไม่ครับ
เรียกฟูได้ไหมคะ
บ้านข้างล่างครับพี่
ฟูฟูอะไรอย่างงี้เรียกง่ายค่ะ
ไม่ง่ายหรอกครับ
เจ็บมากเลยค่ะเจ็บมากเลย
ฝงฝง
คนละตัวค่ะคุณฟูคนละตัว
ใช่ครับคนละตัวคนละใจ
คุณฟูมันจะชุบเพื่อนค่ะ
ชื่อฝงครับไม่ใช่ฟู่เนาะ
มันไม่ตายสักทีอ่ะ เข้าเลยค่ะคุณฟูฟูมันอยู่ล่างนู่นนะคะ
มันกงกงแก๊งไปแล้วครับ
อุ้ย วีเอส
มีเรดดาวครับ
วี เกือบตายเลยอ่ะ
ไม่ไม่เป็นไรครับผมช่วยชีวิตคุณไว้
อุ้ยขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับช่วยช่วยกันเนาะ
ช่วยกันเดียวก็เสร็จเนาะ หมายถึงยิงคนน่ะเดี๋ยวมันก็ตาย
อ๋อใช่ครับ
Okay.
เอ่อ
พี่พี่
อุ้ยอุ้ย
พี่พี่
โอ้เต็มเลย โอ้รถมาอีก
ครับพี่ พี่เพื่อนมันจะซ้ำผม
โอ้ เดี๋ยวอ้อมหลังให้นะคะใจเย็นนะ เนี่ย
คุณอยู่ที่หม่องสมิลาครับ
แล้วมันอยู่ในบ้านนะพี่
มันวิ่งเข้าบ้านแล้วเหรอ ล้มค่ะ เข้าหัวไปแล้วค่ะ อีกนัดเดียวล้มค่ะ
นะครับหลัง หลังเก็บครับโบกี้ฟูฟู
ล้มครับ
ดาว
เลยครับ
ล้มครับล้มครับ
ค่ะ
นี่ครับ
ข้างล่างโอ้ยข้างล่างมีค่ะ
ยิงมันครับคุณผู้หญิง
ดาวค่ะ
สวยครับ ไอวอลมันแบบว่าเยอะมากเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
เยอะกว่าฝูงหมาหน้าเซเว่นอีกครับ
สรุปชื่อฟงหรือชื่อผู้อ่ะ
ฝงครับ
มันเรียกยากอ่ะ
ไม่ยากครับคุณผู้หญิง
ฝง
ใช่ โอ้ยเลอะหมดแล้วมั้ง ใจเย็นนะครับ
ใหม่ที่
เชื่อเอาเสื้อตามเธออ่ะ ฝง ฝงผู้
ผม ลองใส่หน้าไม้เต็มจอแล้วนะครับ
แค่พูดบ่อยๆก็แบบมันก็เดี๋ยวก็ชินเองครับ
เจ็บมากเลยค่ะ
ฝอย
ด้วยครับ ซ้ายมีนะครับ
ฝงฟู่ฝง ฝงฟู่ฟู่
ซ้ายนี่
อะไรนะ
ตรงซ้าย
เอ้ยมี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 คนค่ะสามสี่ห้าค่ะวิ่งลงเนินไปแล้ว
อยู่มอง
อุ้ยไล่ตัวเลยค่ะ
อยู่มองใดครับ
อุ้ยไล่ตัวเลยค่ะ
ที่
สามสี่ห้าค่ะ
Okay.
มันอยู่ตรงนี้ค่ะคุณ
โอ้โห
คุณปู
อ้าว
มันอยู่ตรงนี้
เป็นไรครับ
มันอยู่ตรงนี้ค่ะ
คุณแจ็คเป็นไรครับ
มันวิ่งมาได้แล้ว
ใจเย็นนะครับใจเย็น
หลุดแล้วค่ะหลุดไม่อยู่แล้ว
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ผมไม่ได้คิวด้วย
อยู่ตรงห้องน้ำตัวหนึ่งค่ะคุณ
ไม่ต้อง
Okay.
มาพี่แล้ว
อุ้ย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 
พี่ครับดาวหนึ่งครับพี่ดาวหนึ่งดาวหนึ่งครับพี่ดาว
สวยครับสวยครับ
ดาวดาวดาว
ได้แล้วครับคุณแจ็คปาระเบิดไปเลยครับปาไปเลยปาไปเลยฟู
จับ
ครับ
อุ้ย
เป็นรักไปแล้ว เอา
อ๋อคุณแจ็ค
จักตายเลยจักรจี้ตายแล้ว จักไม่มีระเบิดค่ะเมื่อกี้จักก็เลยจะไปชาร์จมัน
ครับ
ไม่เป็นไรครับคุณจักรจี้
พี่พี่พี่เจ็บ เจ็บ
ช่วยเพื่อนกันนะครับ
Okay.
พี่ครับมันเจ็บอยู่ด้านหน้าเนี่ย
สวยครับ
เฮ้ยชุบพี่ ชุบ
ผมจะพาทุกคนกลับมาสู่โลกครับ
ครับ
คุณฟง
คุณไม่ต้องห่วงครับคุณจอย
ทุบหน่อย
อ้าว
อุ้ย
ออกไกลครับ
คุณฟงโปหรือเปล่าคะเนี่ย อุ้ย
พี่ครับ
ปล่อย
จักรจี้
ผมเจอแล้วเจอแล้วครับ
เนี่ย ไม่ได้ทานแล้ว
ผมเจอแล้วครับ
อุ้ยมันเพิ่งลงเหมือนกันค่ะอุ้ยมันมันมันแย่งไอ้ดอก
คุณต้องเอามันครับ คุณจอยคุณจอยคุณต้องยิงมันนะคุณจอย
อุ้ยไม่มีปืน
พี่ครับพี่ครับผมพี่ข้างหน้าพี่ครับยิงนะครับ
ไม่มีปืน ไม่มีปืนค่ะ จักรจี้ทำ
ไม่เป็นไรตาย
อ้าวแล้ว
อะไรไม่ได้
แล้วตายแล้วตายแล้ว
ตรงเบอร์สามตรงเบอร์สามยิงเยอะเลยอุ้ยไม่มี
เอาเลยครับ
พี่
ปืน
เอาเลยครับไปไปครับคุณแจ็คไป
เจ็บครับเจ็บเจ็บเลยพี่
ไม่มีปืน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าไปเล่นก่อน
มันเจ็บ เจ็บเลยมันเจ็บ
เรียบร้อย
คุณ เก่งมากเลยค่ะ ป่งกู้
สวยครับคุณจอย
เอ้ย ค่ะจัก
ฮะจักเหรอ
ค่ะ
โอเคครับคุณจัก
โอ้ทำไมพี่คิวกันเยอะคนอย่างนั้น